สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
อ่าดิฉันชื่อผินนะคะ
ค่ะ
อยู่
อายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุห้าสิบหกค่ะเอ้ยหกสิบห้า
ห้าสิบหก อ๋ออายุหกสิบห้านะคะ
หกสิบห้าค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะยังสวยยังอายุห้าสิบหกได้เหมือนเดิม <laughs> ยังยังยังห้าสิบหกได้นะคะค่ะ อายุหกสิบห้าปีนะคะอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ อยู่เออหมู่บ้านไอซอยเก้าประชาอุทิศเก้าสิบค่ะ แล้วก็อยู่สมุทรจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับลูกค้าที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะที่เมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่าเอออยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าพี่ผินนะคะเมื่อก่อนมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดช่วงที่แรกเลยก็ปวดหัวไหล่ค่ะแต่ก็ตอนหลังมาก็ลงมามันมาปวดลงที่เข่า
ค่ะปวดไหล่เนาะ อือฮึ
ปวดแต่ก็หายากินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวเขาไปซื้อยาไอ้พวกผลิตภัณฑ์ไอ้พวกนี้ละอาหารเสริมเนี่ยมาให้กินอยู่สามกล่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลย
ก่อนอื่นก็คือตอนแรกปวดเข่านะคะปวดเข่าอยู่แล้วนะคะแล้วเห็นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุโดยการหกล้มเหรอคะ
อืม ปวด ใช่หกล้มค่ะ
ค่ะ
ล้มลงไปตอนนี้ยิ่งปวดหนักกว่าเดิมปวดจนทรมานมากๆทรมานมากจนเหมือนจะไม่อยากอยู่เลยอะ
อืม อื มทรมานมากๆอ๋
บางทีกลับมาจะไปส่งลูกหลานเสร็จกลับมาอยู่บ้านคนเดียว
อ
โอ้ยตายดีไหมเนาะ
อ๋อเรียกได้ว่าทนกับความทรมานนี้นานมากๆแล้วก็แบบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เพราะมันเจ็บเนาะมันปวด
ใช่ ใช่มันมันทน อ่าไม่อยากจะมีชีวิตมันเจ็บมันปวดอ่ะมันปวดปวดแบบบอกไม่ได้เลยว่ามันปวดขนาดไหนอ่ะ
อืม อืมสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็คือคงเข้าใจนะว่าคนที่ปวดเข่ามีอาการปวดแบบไหนใช่ไหมคะพี่
ปวดมาก ใช่ ใช่ ใช่ปวดมากๆเลยอ่ะ
ค่ะแล้วทนทรมานมาประมาณกี่ปีคะ
เป็นปีอะค่ะ
เป็นปีเลยก็คือทนกับความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นค่ะ
เป็นปีใช่ทนจะทนไปเจ็บปวดอะค่ะ
แต่ว่า ช่วงระหว่างปีนี่คือไปทานสินค้าตัวอื่นมาด้วยแล้วก็ทานพวกยาลดปวดใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ายาลดปวดยาอะไรที่หมอเขาให้มา
อือฮึ
มันก็ไม่หาย
ค่ะ
ไม่หายก็เลยว่าตอนนั้นเราเคยติดต่อกับคุณปุ๊กอยู่เรื่องดีเอกับดีคอนแทค
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าเออหาคุณปุ๊กดีฝ่า
ค่ะ
คุณปุ๊กส่งยามาให้กินหน่อยไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าพี่ผินนะเมื่อก่อนคือมีปัญหาสายตาเนาะแล้วกุ๊กก็เคยผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะที่ทุกท่านถ้าใครได้ดูอยู่นะคะก็จะเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลเช่นกันที่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ฟื้นฟูเกี่ยวกับปัญหาสายตาพี่ผินก็ได้เคยเป็นรีวิวนะคะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเช่นกันวันนี้มารีวิวนะคะมาบอกความประทับใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนเนาะว่าทานแล้วก็
อืม ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะ
เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วเห็นบอกว่าคุณหมอบอกว่าคุณหมอให้ผ่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คุณหมอให้ผ่าแต่เราไม่ผ่าเพราะว่าถ้าเกิดผ่าไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อือฮึ อือฮึ อืมเรามีความกังวลว่าถ้าเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ เออ
มีการพักฟื้นนานใช่ไหมคะ
ใช่ต้องพักฟื้นนานลูกเต้าก็ต้องทำงานไม่มีใครมาดูแล
อืม อ่าไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเอง
เราก็เลยเออไม่อยากเป็นภาระลูกก็เลยไม่ผ่า
อ่า ค่ะ
แม่ไปผ่าแม่ไปผ่าบอกแม่ไม่ผ่า
ค่ะ
แม่ผ่าไม่ได้เพราะไม่มีคนดูแล
อืม อ
เออื
มค่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นความกังวลเนาะสำหรับถ้าเราจะผ่าตัดค่ะ
ก็เลย ใช่กังวล ถ้าเราจะผ่าตัดก็คือกังวลมากๆตรงนั้นนะคะ
อือฮึ
ก็เลยหันมากินตัวนี้ดู
ค่ะแล้วค่าค่าผ่าตัดเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่คุณหมอได้แจ้งไหมคะ
ว่า ก็มันเราใช้บัตรทองอะค่ะใช้บัตรทองก็ไม่ได้เสียอะไรแต่ว่า
อ๋อเห็น อืมถึงแม้ว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดแต่เราก็ไม่อยากผ่าเพราะเราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเองใช่ไหมนะคะแล้วก็พักฟื้นนานเนาะ
ใช่ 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 ใช่พักฟื้นนานอะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นปีอะพักฟื้นอะแล้วมันไม่ได้ผ่าข้างเดียวมันต้องผ่าทั้งสองข้างหัวเข่าเนี่ย
อืม อือฮึ ค่ะ
ใช่
แล้วหลังจากที่นะตัดสินใจละว่าเราลองทานตัวอื่นมาแล้วไม่เห็นผลนะคะผ่าก็ไม่อยากผ่าก็เลยตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
อืมใช่ไม่เห็นผล ใช่ ซองที่สามอะค่ะรู้สึกว่าซองแรกก็เออยังไม่ทันพอซองสองพอซองที่สามรู้สึกเออดีขึ้นเลยอะ
ค่ะ โอ้ซองที่สามเท่านั้นเองค่ะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ
ค่ะ ซองที่สามใช่ซองที่สามผลลัพธ์ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
มันเป็นยังไงคะผลลัพธ์ที่เราได้สัมผัสกัน
ก็มันค่อนชั่วปวดอะค่ะ
อือฮึ
ค่อนชั่วปวดไปเลยอะแต่ว่า
ชั่วปวดหมายความว่า
อืม เราหายปวด
อ๋อ <laughs> ชั่วปวดก็คือหายปวดตั้งแต่สามซองแรกนะคะ
คือเราหายปวดใช่สามซองแรกเราหายปวดไปเลยก็เลยบอกลูกว่าเออดีนะเดี๋ยวแม่กินอีกแม่จะสั่งอีกก็เลยอ่ะสั่งมาต่ออีก
อือฮึ อือฮึ อืม
สองสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
อืม อ๋อ ไม่เป็นแล้วนะคะหลังจากที่ดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกและสั่งเพิ่มนะคะทานหมดไปสองกล่องตอนนี้เดินได้เดินคล่องเดินขัดไหมคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่ ใช่ ไม่ อ่ะข้างกรอบแก๊บนี่หายเลยค่ะแต่ข้างนี้เรามันเกิดอุบัติเหตุมันมามันเป็นมากไงเราก็หายปวด
อ๋อหายไปเลยนะ อือฮึ ค่ะ หายปวด
แต่มันก็ยังมีบางครั้งมันก็จะขัดขึ้นมาเงี้ยบางทีเหมือนว่าหัวเข่าช่วงเราล้มไปอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันไปเป็นอะไรเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้ไปตรวจ
ค่ะ ค่ะมันก็มีบ้างเนาะแต่ถามว่าประสิทธิภาพในการฟื้นฟูนี่ไวนะ
<laughs> ใช่ เออแต่ว่า ยาไวมากแต่หายปวดตอนนี้ก็หายขัด
อือฮึ อืมหายขาดเดินได้เดินคล่องเรียกได้ว่าประทับใจมากนะคะแล้วถ้าถามความประทับใจค่ะหรือความเชื่อมั่นนะคะว่าพี่ผินนะมั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
ใช่ ใช่ เชื่อค่ะว่าดีบูนดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือหือเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองนะคะว่ามันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังฟังอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้แต่
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อไม่ผิดหวังนะคะใครที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะมั่นใจได้เลยค่ะว่าดีแน่ค่ะ
ค่ะ ดีแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนพี่ผินให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะมีสิบให้สิบนะคะแล้วก็ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนเกิดจากแค่ฟังอย่างเดียวไม่หายนะใช่ไหมคะพี่ผิน
ค่ะ ค่ะ ได้ถ้าฟังอย่างเดียวไม่หายค่ะเราต้องทานค่ะถ้าเป็นอยู่แล้วเราต้องทานเลยค่ะทานแล้วจะรู้ผลเลยค่ะ
<laughs> ค่ะต้องทานอืม อือหืออือหือ แล้วเป็นยัง
สามซองแรกนี่โอเคเดินได้สบายไม่ปวด
สามซองแรกคือรู้เรื่องอะ
รู้เรื่องเลยค่ะไม่ปวด
รู้เรื่องใช่ไหมคะก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะมันมีห้าซองนะคะตอนแวบแรกอะค่ะที่เดี๋ยวก่อนนะผมตอนแวบแรกค่ะที่บอกว่าที่บุ๊กบอกว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองแวบแรกที่พี่ผินรู้สึกมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยไหม
อ่า ใช่ เออใช่เราคิดว่ามันน้อยไปไหมคุณปุ๊ก
อืม ค่ะ
เราว่าอย่างนี้
อืม
มันน้อยไปไหมเนี่ยคุณปุ๊กว่า
อืม
คุณปุ๊กบอกลองพี่ผินลองทานดูก่อนอ่ะโอเคลองทานก็ลองทานแต่พอ
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่สัมผัส
สามซองแค่นั้นเองเรารู้ผล
อ่ะฮะ อ่านี่นะคะ
พอซองที่ห้าเราก็เออดีขึ้นเยอะ
อือฮึ
พอเข้ากล่องที่สองสบายแล้ว
รู้เรื่องนะคะ
อืม
อยากจะบอกทุกท่านที่ดูอยู่นะคะทำไมเราถึงถึงถึงมั่นใจในสินค้าว่าเอ๊ะเพียงห้า ห้าวันแรกหรือว่าสามซองแรกลูกค้า
ใช่
จะสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าสารสกัดมันเข้มข้นนั่นเองนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มายืนยันว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกปวดมาหนึ่งปีคุณหมอนัดผ่า
สามซองแรก หนึ่งปี ใช่
ทานทุกทำทุกวิธีแล้วไม่ดีขึ้น
ทุกวิธีไม่ไม่หายปวดตลอดปวดจนแบบว่าไม่อยากอยู่แล้ว
ค่ะ อืมแต่หลังจากที่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ก็คือดี
อยากจะ เออ ใช่ ใช่ก็ดีขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก เออ <laughs> นี่นะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ
เออ
น่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
บอก ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทรมานไงเออ
อืม ไม่ต้องทรมานเนาะแล้วสินค้าดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
พี่ผินกล้าบอกต่อกับคนอื่นไหมคะ
กล้าค่ะ
กล้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ขนาดเราเพิ่งกินไปสองซองเรายังไปบอกต่อคนอื่นเลย บอกว่ามันดีนะเนี่ยกินไปสองซองแล้วนะดีขึ้นเลยนะ
อ่า อืมอือ อ่านี่นะคะไม่ดีจริงไม่กล้าบอกต่อแน่นอนใช่ไหมคะค่ะ
เราบอกเขาอย่างเงี้ย ใช่ ใช่
แล้วถ้าถามความประทับใจอะค่ะ ในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนพี่ผินประทับใจยังไงบ้างคะ
ก็ประทับใจในตัวที่เขากินเรากินเข้าไปแล้วเขาทำให้เราหายเจ็บหายปวด
อืมคือ
ตรงนี้แหละประทับใจมาก
อืมหายเจ็บหายปวด
ที่การใช่หายเจ็บหายปวดเพราะเราทรมานมามากเลยไง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทรมานจนมันไม่ไหวอ่ะแต่พอไม่ได้กินแล้วเออประทับใจมาก
อือฮึ อืมนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะว่าดีบูนเนี่ยช่วยลดอาการปวดแล้วก็ลดได้ไวมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อแล้ววันนี้ค่ะพี่ผินไม่เพียงแค่จะมาบอกเล่าความประทับใจนะยังจะมาทานให้ดูเป็นการ confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ผินจะทานให้ดูกันเลยอ่ะเริ่มเลยค่ะในหนึ่งกล่องมันมีกี่ซองคะ
มีห้าซองค่ะ
อืมหนึ่งกล่องจะมีห้าซองเท่านั้นนะคะแต่ว่าเข้มข้นนะพี่ผินเนาะ
ค่ะ ค่ะเข้มข้นค่ะเพราะว่าเห็นผลเลยห้าซองนี่
ค่ะ เห็นผลเลยนะคะเราก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าประมาณนี้นะคะน้ำเปล่าครึ่งแก้วก็พอนะคะพี่ผินจะแกะซองออกมาแล้วนะคะอ่ะเทเลยค่ะผงเป็นสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองค่ะ
ผงเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะนี่นะคะผงเป็นสีเหลืองนะคะอ่ะคนเลยค่ะแต่พี่ผินนะคะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงกินแล้วเห็นผลจริงๆนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่ทานง่ายไหม
ค่ะ ทานง่ายค่ะ
อือหือทานง่ายแล้วทานน้อยเนาะเพียงแค่วันละหนึ่งซองอืมค่ะ
ใช่วันละหนึ่งซองเองไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นเองไม่ต้องทานเยอะหนึ่งเลยข้อดีของผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะก็คือหนึ่งเลยทานน้อยคือวันละหนึ่งซองสองทานง่ายไม่มีรสขมซอ
<laughs> สุดยอดค่ะ ใช่วันละหนึ่งซอง อืม ไม่มีรสไม่มีรสขมไม่มีเฟื่อนค่ะ
อืม อือหืออ่ะพี่ผินจะทานให้ดูแล้วนะคะเป็นการฟื้นฟูที่ง่ายมากๆนะคะเพียงชงดื่มวันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าหมดลงไปแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะหมดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ confirm อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีอะไรค่ะปกติเหมือนกินเรา
อืมรสจืดไหมคะไม่ขมไม่เฝื่อน
จืดค่ะ ไม่ขมไม่เฟื่อนค่ะ
ไม่คาว
ไม่คาวค่ะ
อ่าการันตีจากผู้ใช้จริงนะคะแล้วก็เห็นผลไวเนาะสามซองรู้สึกสบายการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะอาการเบาขึ้นโอเคนะคะก็วันนี้นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะพี่ผินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
confirm อีกหนึ่งเสียงนะคะว่าสินค้าดีบูนนะคะช่วยลดอาการปวดไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกนะคะลองดีบูนนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเรามีเคสรีวิวทั้งหมดเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วมาตามดูในครั้งถัดไปนะคะว่ารีวิวท่านต่อไปจะเป็นจังหวัดอะไรนะคะวันนี้เรากับปุ๊กกับพี่ผินนะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ